สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูน้ำมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมๆกันเลยค่ะ Coconut มะพร้าว เด็กๆอ่านตามนะคะ Coconut มะพร้าว Watermelon Watermelon แตงโม Rambutan Rambutan เงาะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำก็มีคำศัพท์น่ารู้มาฝากเด็กๆทั้งหมดสามคำค่ะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวน แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูน้ำดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำต้องขอตัวลาเด็กๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย